OMG.
Let's go.
I'm feeling sexy and free,
ก็เข้ามาอยู่ข้างในชานชาลาแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนที่จะคุยเรื่อง
like glitter's raining on me.
แบบแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่ขอคุยเรื่องนี้ได้ไหมมีคนถามว่ามันคือผมจริงหรือเปล่า
ฮะ อ๋อ ผมจริงผมจริงเฮ้ยว่าเออ
จริงเหรอพี่เล่
พูดถึงผมนี่
ไม่เดี๋ยวก่อนอาหารนิดนึงคือหนูเชื่อว่าสื่ออื่นไม่ค่อยยุ่งกับผมของพี่แต่หนูจะ
อ่ะได้ฮะ อ่ะก็จริง
อย่าแตะนะ
ยุ่งแล้ว
ก็จริง
เป็นเขาพี่เป็นผู้ใหญ่นะ
ไม่หนูไม่ได้จะ แต่หนูแค่ดูเฉยๆหนูเคยมีความสงสัยกับทรงผมอันนี้มานานแล้วคือเจ้า
ว่า
dreadlock เนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาบอกว่ามันดูแลยากไหม
จริงๆก็ดูแลยากแต่ว่าด้วยผมเนี่ยมันเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งอเมริกัน อเมริกัน Black American อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ผมเนี่ยมันจะหยิกหย่อยมาก แล้วเราไม่ได้มีทางเลือกในทรงผมเยอะ
โธ่
นึกออกไหมเราไม่ได้มีทางเลือกในทรงผมเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นหนึ่งในทรงผมที่พอจะมีได้แล้วที่เออแต่
เออ แต่เท่ออก
แล้ว
ขอบคุณนะที่ถามเพราะ
ไม่ตัวพี่ PELE มีมันมานานกี่ปีแล้วอะคะ
นานเหมือนกันนานจนแบบเฮ้ย เปลี่ยนดีไหมอ่ะ
กลับมาคุยกับพี่เล่ในเรื่องที่ควรคุยต่อดีกว่าค่ะ
อ่ะขอโทษ ก็อยากรู้เรื่องผม
เมื่อกี้เราคุยแล้วว่าเรียนถึงปี 4ปุ๊บลูกกอล์ฟพี่เล่ตัดสินใจออกมาทำงานเป็นโปรดิวเซอร์ทีวี
ฮะ ใช่
แล้วทำไป ยังไงมายังไงถึงมาทำรายการท่องเที่ยวได้พี่
โอเคมันต้องล่ายาวไปจนถึงสมัยรายการ Teen Talk
ค่ะ
เราเองทำรายการ Teen Talk กับเรซึ่ง
ค่ะ ชอบมากเลยเดี๋ยวคุยกับเขาเดี๋ยว
จำได้ไหมเร
รักอ่ะอยากเป็นเมียในชีวิตนี้อยากเป็นเมียไม่กี่คนหรอก
อยากคุยเรื่องพี่เลนานๆไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวพี่ไปบอกให้ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนใจ
แล้ว insert ภาพพี่เลขึ้นมาอย่างนี้
ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ray in UK นะครับ
ทีนทอล์กกับพี่เลใช่ตอนนั้นเป็นพี่เลพี่เล
ใช่ใช่แล้วส่วนตัวเราเองก็เป็นเพื่อนรู้จักกันด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอจบ Teen Talk ปุ๊บเนี่ยเรก็ยังทำ Teen Talk ต่อเราอะไปเรียน
อืม
พอเราเรียนไม่จบนั่นแหละแล้วเราก็ได้ job offer เราก็ทำงาน
ค่ะ
3-4 ปีเสร็จแล้วเนี่ยรายการมันก็ เปลี่ยนจาก Teen Talk เป็น Teen Talk Inter
ค่ะ
Teen Talk Inter ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เรเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศพอจบ Teen Talk Inter ก็เลยกลายเป็นวีซ่าพอ
อ๋อ
อืม
วีซ่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่บ้านแกรมมี่แล้วมันอยู่อีกบ้านหนึ่งแล้วแล้วก็
ค่ะ
production มันก็เริ่มเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากได้โปรดิวเซอร์ที่เป็นลักษณะแบบ เฮ้ยไปถ่ายเองได้ไหมใช้กล้องเองได้ไหมเอามาตัดเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นเราเพราะเรา
เหมือนทำทุกอย่างถ่ายตัด
ใช่เหมือนทำทุกอย่างเป็น one man crew แล้วเราก็เป็นเพื่อนเออเอาอะเล่แกก็ไปกับเล่แล้วกันไปถ่ายรายการท่องเที่ยวมันก็เลยเริ่มต้นตรงนั้น
อ๋อ
เออ แล้วก็ลากยาวเลยคราวนี้
ท่านเขาประกาศอีกแล้วแต่ไม่เป็นไร
ให้เขาประกาศไปเรื่อย
One Man Crew ลูกก็อยากรู้เขาทำอะไรได้บ้างอ่ะพี่เล่ค่ะถ้าเกิดว่าเด็กแบบ
ว่า
ถ้าเด็กบอกผมอยากเป็น One Man Crew แบบพี่
จริงๆ
ๆเออมันคืออะไรกันแน่
จริงๆทุกคนก็ทำได้นะ one man crew ก็คือ ทำรายการคนเดียวอ่ะใช่ใช่เราทำได้
คือต้องเล่าก่อนนะคะเวลาคนเราออกกองเนี่ยมันก็จะมีหลายหน้าที่เช่น่
ใช
คนนี้เขียนสคริปต์คนนี้ดูแลเงินคนหนึง
อ่า อ่า
คนนี้ซื้อหมูปิ้ง
ประสานงาน
อ่าเราจะมีแอดมินนะ
มีแอดมินมีทำประมาณกองหนึ่งก็กองเล็กๆก็ประมาณ
อ่าใช่ใช่
4-5 คน
ใช่อย่างน้อยๆ
อย่างน้อย
เราก็รวม4-5 คนเป็นหนึ่ง เออ
ก็คือพี่เล่
อืม
ใช่
นี่คือจุดเริ่มต้น
ค่ะ
ในการไปเริ่มถ่ายวีซ่า
อืม
อ่า
เขาซ่อมหัวรถจักรกันว่ะไปถ่ายวีซ่าที่
<chuckles>
ฉันชอบ
ต่างประเทศกับพี่
ใช่
หัวลำโพง
เร
ใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมาเรื่อยๆ
ใช่เราก็เลยภาพเลมันเริ่มชัดกับรายการท่องเที่ยว
ชัดมาก
แล้วมันก็เป็นตีเดินคู่กันกับเราไปด้วยเพราะเราก็ถ่ายทอดออกมาแล้วก็ยิ่งชัดยิ่งพัฒนาเราเองตอนแรกๆเราไม่ได้เก่งหรอกเราก็แต่ว่าเราอาศัยฝึกฝนมันทำซ้ำทำซ้ำอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เรื่อยๆเรื่อยๆหลายปีอ่ะมันก็เลยเริ่มมีสไตล์ที่ชัดเจนขึ้นแล้วอีกภาคหนึ่งของเราเลยเราก็ทำแบบพวกหนังสั้นมิวสิกวิดีโออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ความศาสตร์ตรงนั้นอะเข้ามาผสมกับรายการทีวี
อืม
โอ้ยตายแล้วจะระเบิดหรือเปล่า ไปเรื่องหนังสือเพราะมันเป็นเรื่องของการเดินทางมากมายเหลือเกินทำไมพี่เล่เนี่ยลูกก๊อฟอยากรู้มาก
ฮะ ครับ
หลายๆคนอย่างเราอย่างพี่โอปออย่างเงี้ยเราจะอยากเดินทางให้มันเร็วที่สุดคือการเดินทางมันมีหลายวิธีมาก
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ทำไมพี่เล่ต้องนั่งรถไฟ
เอออย่างโรมมิ่งอ่ะทำไมพี่นั่งรถไฟอ่ะ
ร้อนเหม็นมีไก่ครับ
เออ
ไก่อร่อยไปไคลแม็กซ์
คือการเดินทางเนี่ยมันคือการเดินทางจากจุดไปจุดถูกไหมครับ
ค่ะ
จากจุดไปจุดเนี่ยเรื่องราวมันน่าจะเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางไปถึงไม่ใช่ไปถึงแล้วมันเรื่องราวมันจะเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยเราจะเหมือนข้ามสิ่งดีๆระหว่างทางไป
อืม
แต่สิ่งเดียวที่จริงๆแล้วมีสองสิ่งที่ทำให้การเดินทางและเราได้เห็นเรื่องราวระหว่างทางคือการเดินทางแบบ
ค่ะ
road trip คือขับรถไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับกับ
อืม ค่ะแล้ว
ค่ะ
รถไฟนี่แหละที่พอจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยรถไฟมันก็เลยตอบโจทย์ การเดินทางได้อย่างแบบเต็มที่ครบรสมากกว่า
อ๋
อือฮึ
อืม
อก็เลยเลือกที่จะเป็นรถไฟ
อืม
ซึ่งการเดินทางแบบรถไฟเนี่ยแหละค่ะนั่งไหมพี่
อุ๊ย
นั่งมา
การเดินทางแบบรถไฟไปเรื่อยๆทำให้เกิดโปรเจกต์ที่ชื่อว่าโรมมิ่ง
เออเออก็ดีนะฮะ ฮะ
ซึ่งปอติดตามมาตลอดและเป็นแฟนโรมมิ่งเลยแต่ก่อนปอเพิ่งรู้จริงๆว่าโปรเจกต์เนี้ยทำขึ้นมา โดยที่ยังไม่มีสปอนเซอร์ใดๆมันเถื่อนมากปอขอใช้คำว่ามันเถื่อน
อือฮึ หมายความว่า
มันเป็นความเขลาเหมือนกันนะ
มาก เข่าเลยเหรอพี่
เขลาและเสี่ยงมากๆทีเดียว
มันเริ่มยังไงอะโปรเจกต์นี้เลยหนูอยากรู้มากมันเป็นแรงบันดาลใจอะไร
ปกติ เออเออถามก็ดีเลยปกติเนี่ยเราเวลาเราทำรายการโทรทัศน์เนี่ยเราก็จะมีแนวคิดขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับเราเขียนสคริปต์เราเขียน
อืม
อ่าวาดร่างรายการสิ่งนั้นเราเรียกว่า
ค่ะ
proposal เรา
อืม
อือฮึ
จะรู้จัก proposal คือ
ค่ะ
presentation หนึ่งเฮ้ยรายการเป็นยังไงกี่นาทีรูปแบบรายการ mood and tone เป็นยังไง proposal อันเนี้ยพอมันข้าม step ต่อไปหลังจาก proposal เราจะเรียกว่า pilot
ค่ะ
pilot คือการทดลองไปถ่าย
เหมือนทำดูก่อนเป็นเทปตัวอย่าง
เหมือนเทปตัวอย่างเงี้ย
ตัวอย่างว่าเออไอ้ที่ว่าเนี่ยมันออกมาเป็นยังไง
งี้
อืม
คราวนี้ไอ้รายการ Roaming เนี่ยมันเป็นรายการเดินทางที่ต่อเนื่อง คือเป็นสารคดีท่องเที่ยวที่มีความต่อเนื่องอยู่มันไม่จบในตอน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างมันจะไม่เห็น
ค่ะ
ว่าเอ๊ะ
อืม
ไอรายการทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยไอ proposal ที่ว่ามันเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นการทำ
อืม
pilot เนี่ยมันยากมันเป็นไปไม่ได้
อืม
มันก็เลยเอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ย เสนอใครไม่ได้ละเพราะเขาไม่เห็นภาพแน่
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยต้องแบบเฮ้ยเอาไงดีอะอยากทำ pilot มันทำไม่ได้เราก็ขายโฆษณาไม่ได้ขายสปอนเซอร์ไม่ได้หรือขายนักลงทุนไม่ได้
อืม
คือก็ต้องทำมันให้หมดทั้งอันน่ะแล้วค่อยกลับมาขาย
ทั้งอัน
แต่มันเสี่ยงไหม
มันเสี่ยงมันเสี่ยงมันเขลาและความมันเขลาแล้วก็เสี่ยงด้วย
มาก ซึ่งถ้าเป็นโปรเจกต์เล็กๆถ่ายแถวแบบ
หรืออย่างที่หนู
อยุธยาระนอง
ใช
ถ่ายเล่นแบบว่า
อะไรเงี้ย
่
เข้าใจอารมณ์ไหมคลิปโง่ๆที่แบบอะไรอย่างเงี้ย
กะโหลกกะลาได้ แต่ของพี่คือการ proposal พี่คือการเดินทางโดยรถไฟ
ใช่
ไปทั่วโลกอย่างเงี้ย
ถูกต้องใช่
แต่ก็ตัดสินใจทำ
ใช่ตัดสินใจแต่เราก็อีกอะแหละเหมือนเมื่อกี้ที่เราเล่าว่าทำไมเราถึงเลือกเดินมาเรียนเอ๊ยเลิกเรียนมาทำงานเพราะเราเห็นว่ามันมีทางของมันอยู่
อือหือ
เรามีคนรู้จักหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจอีกครั้งในชีวิตที่มันไม่ใช่ตัดสินใจบนความแบบเอออยากทำก็ทำอะไรเงี้ยเอาจริงอยู่มันมาจากตรงนั้นแต่ว่ามันก็
มันมีความตรงนั้นนิดนึง
มีการวิเคราะห์เหตุและผลคือหนึ่งเรา มีอาวุธหนักคือเลไง
อื
คือเล
หนักมากค่ะ
ม
คือเราไม่ได้ครั้งแรกอะที่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเชื่อว่าเราเอาทำกลับมาได้น่าจะขายได้อย่างน้อยๆ
อืม ขายได้อยู่แล้ว
เอออะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งสุดท้ายมันก็ประสบความสำเร็จ
ใช่ก็ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ก็ยังเหมือนมันยังมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ
ใช่
ใช่ๆแล้วก็
มันยังมีชีวิตอยู่อย่างน้อยสำหรับเรานะ
ใช่ แล้วก็ไปคว้ารางวัลมาเลยนะจากความตั้งใจจากความเขลาอันนั้นน่ะ
เออมัน อะไรบ้างพี่จากเรื่องนี้จากรายการนี้
อันเดียวเองคือเราพอดีปีที่แล้วปี2001เอ๊ย2001เก่าเกินเก่าเกิน
พี่นานมากฮัลโหล
ปี
2011
ฮัลโหล
2012
<laughs> ก็มีโอกาสมีทาง ฮอกไกโดทางซัปโปโรเขาจัดงานประหลาดๆขึ้นมาอันหนึ่งคือประกวด สารคดีและรายการท่องเที่ยวเอเชียเราก็เอ๊ะส่งไป
ค่ะ
เล่นๆนะฮะส่งไปปรากฏว่าเราดันไปได้รางวัล Grand Prix คือรางวัลที่1เลย
คุณพระ
จากรายการ Roaming
จากรายการ Roaming ซึ่งมันเป็นครั้งแรกที่เขาจัด เออเราก็โอ้โฮการเดินทาง
ดีจังเลย
เขาบอกเหตุผลแล้วไหมคะที่เราบอกว่าคนต้องมีคนส่งเข้ามาเยอะมากเพราะเป็นรางวัลระดับโลกอย่างเงี้ย
เขาบอกเหตุผลซึ่งเป็นเหตุผลที่เราชอบมากก็คือว่ามันเป็นการก้าวผ่านมันเป็นความกล้าที่จะนำพาหรือเอา Travelogue เนี่ยคือรายการหรือเนื้อหาที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
ไปสู่อีกระดับหนึ่ง
ก็ไม่รู้จะพูดได้หรือเปล่านะฮะท่านผู้ชมครับ แต่ว่าเรามาในฐานะตัวแทนประเทศไทยนะครับ แล้วก็ยังได้รางวัลติดไม้ติดมือไป ก็อันนี้สำหรับ ทุกท่านนะฮะในประเทศไทย ขอบคุณมากครับ เป็นไงครับ PELE ครับ
こちらのステージで記念写真を撮影いたします。
รู้สึกไงบ้างครับ
どうぞステージへお集まりください。
รู้สึกคัน คันคันตีน
OMG.
Let's go.